คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ คนต้องเจอปัญหานี้ค่ะ เจ้าลูกน้อยของคุณไม่ยอมทานผักอยู่หรือเปล่าคะ แล้วยิ่งเด็กๆ ไม่ชอบทานผักและผลไม้จะทำให้ร่างกายของน้องๆได้รับกากใยและไฟเบอร์ที่น้อยลงส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและก็การขับถ่ายด้วย แอนแนะนำ PREB พรีไบโอติกค่ะ ตัวช่วยในการให้ลูกน้อยนะคะ ดูแลสุขภาพลำไส้ ดูแลการขับถ่าย ให้ขับถ่ายได้ตรงเวลา ขับถ่ายได้เองไม่ต้องกังวลเรื่องการปวดบิดการถ่ายเหลว เพราะตัวนี้เหมือนการทานผักผลไม้ หนึ่งจุดสอง กิโล ทานง่าย น้องๆจะรู้สึกเหมือนการได้ดื่มน้ำหวานและสดชื่นหอมอร่อยด้วยค่ะ ใครนะคะที่กำลังกังวลว่าน้องๆเนี่ยถ่ายยากถ่ายเย็นลองซื้อ PREB พรีไบโอติกไปให้น้องๆทานดูค่ะ รับรองเลยค่ะว่าน้องๆเนี่ยจะชอบแล้วก็ถ่ายดีแน่นอนค่ะ ให้ PREB เป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพของน้องน้อยนะคะ ราคาพิเศษวันนี้ซื้อ หนึ่ง กล่องแถมฟรี สอง กล่อง จ่ายเพียง สองพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ทักมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ